ท่านทานะบ่ดีเศรษฐีผู้ใจบุญนายทุนผ so ู้ม so ีจิตใจงดงามข้าบ่ด so ีผู้จิตต์ตในการสร้างบุญสร้างผู้สนจึงนำโดยท่านแม่ชีดร็อกเตอร์ลาตาวันทุ่งชัยยาลูกหลานเชื่อเจ้าเจ็ดตน คุณแม่นางงามมิตรภาพอินเทอร์เนชั่นแนลได้มาโน้มลบเขารบมหาเทพศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่องค์จอมไกรในสุริยักรวาลขอพระองค์ทรงประทานความสำเร็จในปัญญาทรงมีฤทธิ์แก่กากระจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหานานา เจ้้าาทาังลยให้มีความสุขความเจริญทางทางโลกและทางธรรมให้พ้นบุญได้นุน่นนาำสิริสวัสดิป์ปิพัฒนามงคลให้น้อมนำพรังสุรยิยจักรวาลสัพพมงคลมาปกปักรักษาตนปรากฏพ้ทอังเกลือไกลและขอน้มบันเชิญมหา,าเทพผู้ยิ่งใหญ่ ทางสามพระองค์อันมีพระองค์พระศิวะพนายและกอโนมันเจรพระเมฆเจ้าสงายอง์ทรงคุณนันประเสริฐเลิศในปัตตภิอันมีพระเมอุมาเทวีพระเมฆรัศมีพระเมสุรัสวัลีพระเมฆโพศพพระเมฆคงคาพนาสิริมามาย พระจมรดาในผุ้รงและก่อนอ้มกราบพัุนเชิญพระเมรพรณีเหลือพระเมรศิวสุนทราพระเมกายกตรีพระเมเมนกาะไรมาวัปประสนิจรและองค์พระวิษณุเทพผู้ทรงประธานขนามงคลว่าพระวิคเาะ พระกะนีพราเหรัมภาพระรัมโพธะพระเอทันตะพระบูรพกรพระวินายักพระคชานันได้ทรงเสด็จมากระจัดปัดเป่าสัพพทุกข์โกโครคภัยสัพพอันตรายใดๆสิ่งไม่ดีทั้งหลายให้ตกไปหายไปจากตนตัว ขอ,องทุกท่านทุกคนนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปที่ปวงข้าพระพุทธเจ้าทาั้งหลายได้เข้าร่วมพิธีเทวาพิเศกมังคลราพิเศกพิธีทเนศชยันตีในวันนี้ปวงข้าพระพุทธเจ้าทาั้งหลายจะประกอบกิจการงานใดทั้งทางโลกและทางธรรมอย่าติ ย่าได้ัดอยาได้คล้องอย่าได้ฆ่าให้ปวงข้าพระพุทธเจ้าสงความปรารถนาให้ได้รับพรสีประการเอางศีสิสารลงเล่นน้อยรับพรนะครับจงมันมีสิสุขทุกสถานจงเบิดบานไปด้วยบุญมงรักษา จงอยู่เย็นเป็นสุขสที่ว่าปรารถนาสิ่งได้วยช่วยได้เธอ,าานนอาาสาตนตาคสาธุสาธุสาธุสาธน,นางามเดินไปรัดคล้องสากาาให้เทวดารับรู้นะครับถือว่ารับ ปวดให้กับนะฮะของคุณแม่ที่แล้วก็ทุกข่านที่อยู่ในคนที่ทีนี้นะครับ